แจ้งความสัมพันธ์แล้วค่ะระหว่างโต้งทูพีกับสาวในไอจีคือใครกันล่าสุดนี้นะคะเป็นที่จับตามองแล้วค่ะหลังจากที่มาเป็นโสดอีกครั้งหนึ่งโต้งทูพีแรปเปอร์ที่มีเอกลักษณ์เป็นตัวเองสูงมากหลังจากก่อนหน้าเลิกกันนะคะทำเอาหลายคนในช็อกเหมือนกันแล้วค่ะเพราะว่าทั้งคู่เองเนี่ยแทนที่เตรียมจะเข้าสู่ประตูวิวาห์แล้วแต่วิวาห์ล่มเป็นเหตุไปได้สุดท้ายนี้ทั้งคู่ก็ลดสถานะความสัมพันธ์อย่างที่เป็นข่าวหลายๆท่านทราบแล้วค่ะล่าสุดนี้กลายเป็นที่พูดถึงกันอีกแล้วเมื่อทางเพจเจ๊มอย108ออกมาขยี้ประเด็นโต้งทูพีนี่จะเปิดตัวสาวใหม่แล้วหรอสไตล์เดิมเลยถ่ายรูปลงสตอรี่ติดนิดหน่อยๆเป็นคนนี้จริงหรือเปล่าหรือผมคิดเองแล้วสาวผมสั้นคนญี่ปุ่นคนนั้นล่ะนอกจากนี้นะคะยังมีทางด้านของสตอรี่หนุ่มโต้งได้มีการโพสต์ภาพเป็นแบบว่าติดแบบนิดๆหน่อยๆชาวเน็ตก็สังเกตว่าสาวคนนี้เนี่ยคือใครกันแน่ใส่เสื้อที่เหมือนจะเป็นตัวเดียวกับโต้งเองใส่อีกด้วยทำหลายคนเองอดสงสัยไม่ได้แล้วค่ะว่าผู้หญิงคนนั้นใช่หวานใจคนใหม่หรือไม่หลายๆคนเองนั้นนะคะก็อยากจะทราบล่าสุดนี้ค่ะโต้งออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยตัวเอง โต้งบอกว่าจริงๆเป็นเพื่อนกันไปดูงานอาร์ตกันครับวันนั้นเขาแต่งตัวไม่เรียบร้อยเท่าไหร่พอดีมีฮูดดี้อยู่ในรถก็เลยเอาไปให้ใส่ตอนนี้เป็นเรื่องฮาเลยเสื้อตัวนี้ใครห้ามใส่แล้วเอาไปซักแล้วขายต่อเลยเป็นเพื่อนกันจริงซีและสนิทกันหมดนอกจากนั้นโต้งยืนยันอีกด้วยค่ะว่าตอนนี้ยังโสดอยู่นั่นเองล่ะค่ะ
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed.